หนึ่ง เมษายน สองห้าหกห้า วันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสินนะครับ ครบรอบวันสถาปนาธนาคารออมสินได้แจกกระปุกชิงช้าสวรรค์นะครับฟรี เรียกว่าหนึ่งกระปุกต่อหนึ่งท่านนะครับของมีจำนวนจำกัดเท่านั้นโดยมีเงื่อนไขเพียงแค่ว่า ฝากเงินตั้งแต่ห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับรับกระปุกชิงช้าสวรรค์ฟรีเลยแต่ให้เพียงแค่หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะมีการเช็คจากเลขหมายบัตรประชาชนของคุณนะครับเพราะฉะนั้นจะจะเอามาซ้ำไม่ได้นะเพราะฉะนั้น แต่ถ้าใครมี นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือลูกหลานก็มาเลยนะครับหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ อย่างที่ทราบกันดีนะครับวันสำคัญสำคัญนะครับหรือหรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญของธนาคารออมสินนะครับมักจะมีการออก กระปุกออมสินนะบางคนที่เป็นขาประจำ ของธนาคารออมสินก็จะสะสมนะครับกระปุกออมสินลวดลายต่างๆมากมายนะครับเก็บเอาไว้ และนี่เองนะครับวันสถาปนาที่จะถึงนี้นะครับหนึ่งเมษายนสองห้าหกห้านะครับกระปุกออมสินชิงช้าสวรรค์นะครับเป็นหนึ่งในไอเทมนะครับที่ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แต่แน่นอน แจกเนี่ยนะครับเขาแจกทุกคนไม่ได้เพราะนั้นมันต้องมีการเปิดลงทะเบียนจองสิทธิ์รับกระปุกออมสินทางออนไลน์นะครับเปิดให้จองสิทธิ์ตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ ซึ่งการจองสิทธิ์เนี่ยนะครับต้องไปเตรียมแต่เนิ่นๆนะแล้วก็จองเข้าไปนะครับเพราะว่าสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะครับ ขั้นตอนการจองสิทธิ์นะครับจองผ่านสองช่องทางเท่านั้นทางเว็บไซต์นะครับ กับทาง ไลน์ Official นะครับ จี เอส บี Society นะครับสองเส้นทางสองช่องทางเท่านั้นนะครับ จอง ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับขั้นตอนการลงทะเบียนมีแบบนี้นะดูดูตามหน้าจอเลยนะครับ กดลงทะเบียนนะครับยืนยันตามข้อตกลงใส่ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ผูกด้วยเลขบัตรประชาชนนะครับเลือกวันที่จะฝากสาขานะครับ เลือกวันและสาขาที่ฝากเงินนะครับแล้วก็ กดลงทะเบียนจองสิทธิ์นะครับสำเร็จก็จะมีรายละเอียดมาให้นะครับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของคุณนะครับ แคปหน้าจอนี้ไปเลยนะเวลาไปรับของเนี่ยนะครับก็เอาหน้าจอนี้ไปหรือไปฝากเงินเนี่ยนะครับก็เอาหน้าจอนี้ไปนะครับ หลักฐานนะครับและการติดต่อฝากเงินบัตรประจำตัวประชาชนนะสมุดบัญชีหลักฐานบันทึกหน้าจอที่ลงทะเบียนนะครับว่าคุณได้จองสิทธิ์ไว้แล้วจำนวนเงินฝากขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะครับกรณีฝากผ่าน เอ ดี เอ็ม หรือ mymo แสดงหลักฐานการฝากเงินนะครับของ mymo ณ วันที่เราได้ จองสิทธิ์เอาไว้นะครับหรือลงทะเบียนเอาไว้ก็เอาหลักฐานนั่นแหละนะครับไปแสดงเวลาไปแสดงรับนะครับ แล้วกระปุกออมสินเนาะเงื่อนไขการลงทะเบียนจองสิทธิ์หมายเลขบัตรประชาชนนะครับหนึ่งใบนะจองได้หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับคุณมีลูกมีหลานนะครับก็ มีสิทธิ์เท่ากันหมดนะพาไปได้เลย ผู้จองสิทธิ์ต้องลงทะเบียนเพื่อ อฝากเงินนะเพื่อเพื่อจองสิทธิ์นะครับฝากเงินเพื่อรับกระปุกออมสินนะครับลงผ่านสองช่องทางอย่างที่บอกนะครับ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะนะครับเขาให้เวลาตั้งหลายวันเนี่ยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยสี่วันเนี่ยนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไปลงทะเบียนกันเนาะ ผู้จองสิทธิ์ต้องเลือกสาขาและวันที่จองฝากเงินเพื่อรับกระปุกออมสินในระหว่างเวลา ในระหว่างวันเวลานะครับหนึ่งถึงสี่เมษายนสองห้าหกห้า เมื่อจองสิทธิ์นะครับมันมีระยะเวลาการจองสิทธิ์สี่วันแล้วก็มีระยะเวลาการฝากเงินสี่วันนะครับห้ามฝากเกินกว่านี้นะ นะครับเกินกว่านี้ไม่ได้สาขาที่เปิดทำการห้าวันนะครับฝากเงินและรับกระปุกออมสินจำนวน สองวันนะครับมีวันที่ฝากก็คือ วันที่หนึ่งและวันที่สี่เมษายนนะสาขาที่เปิดทำการเจ็ดวันตามห้างอ่ะนะครับ ก็ฝากเงินได้ตั้งแต่ วันที่หนึ่งถึงสี่เมษายนเลยนะครับเขามีวันฝากเงินด้วยนะเขากลัว ว่า คุณไปออที่ธนาคารเนี่ยเยอะเกินนะครับเขาก็เลยมีการ ระบุวันเพราะนั้นเช็ควันให้ดีนะครับ ผู้จองสิทธิ์ต้องแสดงภาพถ่ายจอการลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนปุ๊บแคปไว้เลยนะครับแล้วก็ไปแสดงหลักฐานนะครับ บริการฝากเงินเพื่อรับกระปุกออมสินกับธนาคารนะครับเมื่อฝากเงินมันยังไม่ได้กระปุกออมสินเลยนะครับมันต้อง อ รอก่อนนะครับรอระยะเวลานะครับ ผู้จองสิทธิ์สามารถตรวจสอบการสิทธิ์ที่ เว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และสามารถยกเลิกการจองสิทธิ์ได้นะครับเพื่อให้สิทธิ์ของคนอื่นนั่นเอง สามารถจองสิทธิ์ให้คนอื่นได้ด้วยนะจะใช้ข้อมูลหมายเลขบัตรประชาชนของผู้ฝากนะครับของคนอื่นนั้นนะ นะครับ การฝากเงินเพื่อรับกระปุกออมสินนะระยะเวลาการฝาก ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสี่เมษายนนะครับช่องทางการฝากธนาคารออมสินสาขาต่างๆเครื่องรับฝากเงิน เอ ดี เอ็ม และแอปพลิเคชัน mymo เดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วใช้เปิด mymo ก็ฝากเงินได้เลย เงื่อนไขการฝากเงินนะบอกไปแล้วนะครับว่าให้แสดง หน้าจอนะครับแล้วก็ก่อนฝากเงินเพื่อรับกระปุกออมสินต้องชื่อผู้ฝากเนี่ยต้องเป็นตรงกับที่ลงทะเบียนเท่านั้นนะ นะครับ แล้วเวลาไปรับเนี่ย ควรที่จะเอาคนที่ที่เป็นชื่อสกุลนั้นนะไปรับนะครับเพื่อแสดงตัวผู้ฝากไม่จำเป็นต้องมาฝากเงินด้วยตัวเองนะก็คือให้คนอื่นมาฝากได้นะแต่แสดงหลักฐานนะครับและบัญชี ในนามของคนคนนั้นนะครับชื่อในกในขอนะครับ เราคือใน ซี อย่างเงี้ยเราฝากให้ในกในขอแล้วก็ต้องเอาไอ้หลักฐานแคปเนี่ย นะครับไปแสดงนะว่ามีการจองสิทธิ์เอาไว้แล้วในกในขอนะครับแล้วก็ฝากที่บัญชีของนายกนายขอเองนะครับมาฝากกับบัญชีเราเองไม่ได้นะ นะครับแต่ละคนต้องมีบัญชีของตัวเองจำนวนเงินฝากแต่ละบัญชีทั้งกรณีเปิดบัญชีเงินฝากใหม่และรับฝากเงินเพิ่มนะให้เป็นไปตามยอดขั้นต่ำนะครับของเงินฝากแต่ละประเภทแต่ต้องไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทนะครับโดยให้รวมถึงการรับฝากเงินประเภทสลากออมสินพิเศษสลากออมสินพิเศษดิจิตอลนะครับการรับฝากเงินประเภท digital saving และการรับฝากเงินต่างๆที่สาขานะครับผู้ฝากเงินในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสี่เมษายนสองห้าหกห้าเท่านั้นจึงได้รับกระปุกออมสิน กรณีผู้ฝากไม่ได้ลงทะเบียนจองสิทธิ์นะแต่ walk in เข้าไปให้สาขารับฝากเงินกับผู้ฝากที่ไม่ได้ลงทะเบียนจองสิทธิ์โดยพิจารณาการ รักษาระยะห่างตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ นะและจำนวนคนที่เข้าใช้บริการสาขาตามความเหมาะสมนะครับผู้ฝากต้องนำสมุดบัญชีมาฝากเงินเพื่อรับกระปุกออมสินด้วยตัวเองและให้สาขาบันทึกการรับกระปุกออมสินไว้ที่สมุด บัญชีของผู้ฝากด้วยนะครับ เรามาดูการแจกกระปุกออมสินนะครับ แน่นอนว่าระยะการแจกกระปุกออมสินนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสี่นะคือคุณไปฝากวันที่หนึ่งถึงสี่นะครับคุณก็ได้รับกระปุกออมสินกลับมาเลยนะแต่สำหรับคนที่ ทำการจองสิทธิ์นะมีสิทธิ์ที่จะได้รับกระปุกออมสินก่อนนะครับเพราะนั้น ของมีจำนวนจำกัดนะควรที่จะลงทะเบียนเอาไว้ล่วงหน้าก่อนเนาะ เพราะไม่ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ล่วงหน้าเนี่ย ไปปุ๊บหน้างานปรากฏว่ากระปุกหมดนะครับกระปุกออมสินหมดมันก็ คือ walk in ไปเสียเที่ยวอะนะเพราะนั้นจองเอาไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็ไปฝากเงิน ตามขั้นตอนนะครับกรณีไม่สามารถมารับกระปุกออมสินตามวันที่จองสิทธิ์ไว้สามารถมารับได้ถึงวันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกห้าณธนาคารออมสินสาขาที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์เท่านั้นนะครับก็คือ มีการจองสิทธิ์เอาไว้แล้ว แล้วก็ฝากตามขั้นตอนเอาไว้แล้วนะครับ สามารถไปรับได้ในวันอื่นๆนะครับ ถ้าวันนั้นคุณ เรียกว่า มีธุระจำเป็น หรือบางคนฝากผ่าน mymo เนาะไม่ได้ไปที่ธนาคารสาขาก็เลยไม่ได้ไปรับมาด้วยเลยนะครับ ก็อาจจะไปรับในวันอื่นนะ แต่ต้องไม่เกิน สามสิบ เมษายน สองห้าหกห้า เนาะเขาจะได้ไปทำอย่างอื่นบ้าง เงื่อนไขการแจกกระปุกออมสินแน่นอนผู้ฝากจะได้รับกระปุกออมสินจำนวนหนึ่งคนต่อหนึ่งชิ้นนะครับ ต่อหนึ่งรายเท่านั้นนะ ต่อหนึ่งเลขหมายบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าผู้ฝากจะฝากเงินมากกว่าหนึ่งบัญชี จะฝากเยอะเท่าไหร่ก็ตามนะ แต่ได้แค่รับแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ไม่แจกกระปุกออมสินสำหรับการฝากเงินประเภทสงเคราะห์ชีวิตและครอบครัวนะครับ มีเงื่อนไขด้วย ผู้ฝากต้องมารับกระปุกณสาขาที่จองสิทธิ์เอาไว้เท่านั้นนะ ไปรับสาขาอื่นไม่ได้เนาะ ถ้ามีการจองสิทธิ์เขาจะมีให้เลือกสาขานะครับ ที่จองสิทธิ์ไว้ ติดต่อสอบถามข้อมูลเบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ หรือธนาคารออมสินทุกสาขาเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เมื่อรู้ดังนี้แล้วนะครับ ก็ได้เวลาไปเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมให้พร้อมสำหรับการลงทะเบียนจองสิทธิ์นะครับ แล้วก็ คุณจะได้รับกระปุกออมสินน่ารักน่ารักนะครับ เป็นชิงช้าสวรรค์แบบในภาพนี้ไปกันเลยนะครับ ใครที่เป็นสายสา ไปใครที่เป็นสายสะสมนะครับ กระปุกออมสินของธนาคารออมสินที่ออกมาในแต่ละปีเนี่ยมากมายเลยทีเดียว แล้วก็แต่ละปีต่างมีเอกลักษณ์ที่สำคัญนะครับ ความเป็นมาต่างๆ และเป็นสิ่งที่น่าสะสมอย่างยิ่งก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ